เอาละครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ RINNPING Channel วันนี้นะฮะก็จะมาแนะนำและอธิบายเกี่ยวกับสกิลที่เพิ่มเข้ามาใน patch เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ และ สามจุดศูนย์ นะครับ ส่วนสกิลอื่นๆนั้นนะฮะก็มีคลิปที่เคยอธิบายไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งล่าสุดในตอนนี้นะก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีก เจ็ด สกิลด้วยกัน ทำให้นะฮะตอนนี้มีสกิลทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สกิลแล้วนะฮะ จะเยอะไปไหนเนี่ย นะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะ เพราะเกมนี้ครับออกแบบสกิลมาให้หลากหลายนะทำให้เพื่อนๆสามารถปรับแต่งตามอาวุธที่เพื่อนๆใช้นะตามสไตล์การเล่น หรือตามสถานการณ์ต่างๆนะครับและความชื่นชอบส่วนตัวได้นั่นเองนะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่ามีสกิลอะไรเพิ่มเข้ามาบ้าง และมีความสามารถอะไรยังไงนะ เอาละครับสำหรับสกิลแรกนะครับก็คือ Master Touch นะครับหรือ Mastery Jewel ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น Jewel Level สอง นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ craft ขึ้นมาได้นะ แล้วก็จะมีอยู่ในชุดของ เทโอ ด้วย สกิลนี้นะครับก็มีความสามารถคือหากเราโจมตีและติด Critical ครับ คมของอาวุธเนี่ยจะไม่เสียหายนั่นเอง ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามเลเวลด้วยกัน เลเวลหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสามเนี่ยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน พูดง่ายๆครับว่าใครที่จะใช้ Master Touch เนี่ยจะต้อง build นะให้อาวุธนะของเราเนี่ยมี Critical นะสูงเกินกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะทำมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะใครที่ใส่สกิลตีจุดอ่อนเข้าไปด้วยนะแล้วก็มี Critical Eye นะอะไรพวกเนี้ยหรือว่าอาวุธเนี่ยมี Critical สูงอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็จะตอบโจทย์กับ Master Touch มากๆเลยนะ เพราะว่าเราตี monster ไปนะ คมเนี่ยยังไม่หมดเลยนะดีไม่ดีบางที monster หนีไปแล้ว หรือบางคน speedrun นะใช้ Master Touch เนี่ย จน monster ตายนะฮะคือคมอาจจะเพิ่งหล่นลงมาจากสีขาวนะไปเป็นสีฟ้าอะไรประมาณนี้ นะพูดง่ายๆคือทั้งเกมเนี่ยก็อาจจะได้รับคมอยู่แค่ประมาณครั้งเดียวนะถ้าเกิดตีติด cri บ่อยๆอะไรประมาณนี้นะ แต่อย่างว่าครับถ้าเกิดใครที่มี critical ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะฮะกับการที่ใช้ Master Touch นะเพราะว่านะ critical เนี่ยบางทีเราตีแล้วมันไม่ติดเนี่ยคือมันก็ไม่ไม่เห็นผลนะ เพราะว่านะอย่าลืมนะว่ามันมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะเห็นผลอีกต่างหากนะเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิด critical น้อยเนี่ย Master Touch เนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ จริงๆก็มีสกิลที่มาทดแทนนะซึ่งก็เคยอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว อย่างเช่น Razor Sharp นะฮะหรือ Protective Polish นะ Razor Sharp ก็สำหรับใครที่อาวุธคมสูงนะแต่ Critical น้อยนะก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ นะก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นะที่คมจะไม่ลด นะหรือ Protective Polish ตัวนี้นะฮะก็ใช้ได้หลากหลายอาวุธเลยนะเอามาควบคู่กับสกิลลับมีดเร็วเข้าไปอีกนะก็เลเวลสามเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์อยู่ เก้าสิบ วินาทีที่ทำให้คมไม่ลดใช่ไหม อันนี้ก็เหมาะกับใครที่มีคมขาวน้อยๆนะตี สี่ห้า ครั้งเนี่ยคมหมดนะก็ใช้ตรงเนี้ยก็พูดง่ายๆคือตีได้เรื่อยๆภายใน เก้าสิบ วินาทีเลย นะหรือพวกอาวุธที่เป็น ตีรัวๆนะอย่างดาบคู่นะฮะหรือ gunlance นะฮะหรือ slash axe อะไรพวกนี้ครับก็สามารถใช้ Polish Polish ได้เหมือนกันนะ Razor Sharp ก็ตอบโจทย์เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน นะแต่ก็ Master Touch นี่แหละต้องมี Critical สูงๆนะถึงจะตอบโจทย์นะฮะกับการใช้ Master Touch นั่นเองครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลที่อยู่ในชุดเกราะซีรีส์ของมังกรโบราณนะที่เพิ่มเข้ามาใน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุชาร่าดาร่านะฮะคาเมเลออสและก็เทโอสตรานั่นเองนะฮะทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน อันแรกนะครับของคุชาร่าดาร่านะครับจะเป็นสกิลที่ชื่อว่าคุชาร่า Blessing ตัวนี้จะมีทั้งหมดนะฮะสี่เลเวลด้วยกัน นะก็จะอยู่ นะในส่วนของ เสื้อนะฮะ แขน นะฮะ กางเกงแล้วก็รองเท้านะ สกิลนี้นะครับก็ในเลเวลหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังการโจมตีของธาตุนะฮะน้ำและน้ำแข็งเนี่ยทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองครับก็เพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามนะครับจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี เนี่ยครับอัตโนมัตินะเพิ่มขึ้นมาจนถึงค่าพลังสูงสุดได้เลยนะจะไม่เกี่ยวกับหลอดสีแดงนะก็คือสามารถเพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆแต่ทีละนิดทีละนิดนะ และในเลเวลสี่ครับก็จะเป็นการป้องกันความร้อนทั้งหมดครับ ความร้อนที่ว่านะครับก็จะอย่างเช่นนะพื้นลาวา นะเวลาเราไปเหยียบพื้นนะฮะปกติเลือดเราจะลดเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าเกิดเราใส่นะคุชาร่า Blessing ถึงเลเวลสี่นะครับมันก็จะไม่ได้ผลนะฮะเราเลือดจะไม่ลดนั่นเองหรือไฟที่อยู่รอบๆตัวของเทโอสตรานะน้องเทโอเนี่ยฮะเวลาเราไปอยู่ใกล้ๆนะฮะเลือดก็จะลดนะถ้าเกิดน้องมีประกายไฟอยู่รอบตัว นะฮะถ้าเกิดเราใส่เลเวลสี่เข้าไปเนี่ย เทโอเนี่ยฮะไฟของเทโอเนี่ยก็จะไม่ได้ผลกับเรานั่นเอง นะซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่ก็เอามาประยุกต์ใช้นะฮะถ้าเกิดอยากจะเพิ่มในเรื่องของอ่าเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยเพิ่มค่าพลังโจมตีของธาตุต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างแนะนำนะแต่การที่จะใส่ถึงเลเวลสามเลเวลสี่นี้ก็ต้องดูตามสถานการณ์นะว่าเออเราต้องใส่ถึงขนาดนั้นไหมนะถ้าเกิดใส่สามถึงสี่เนี่ยคือก็แทบจะใส่ทั้งชุดแล้วนะฮะ อันนี้ก็ดูด้วยฮะว่าสกิลที่ได้มาอื่นๆเนี่ยมันมันเอาไปประยุกต์ใช้กับอาวุธที่เราเล่นได้มากน้อยแค่ไหนหรืออะไรยังไงนะ นะฮะ และต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดเกราะซีรีส์มิซึฮะนะฮะก็จะเป็นชุดเกราะของน้องนะโอนัสึจินะครับหรือคาเมเรออสนั่นเอง ซึ่งสกิลที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Chameleos Blessing นะฮะตัวนี้ครับก็จะมีถึงเลเวลสี่เหมือนกันแล้วก็ชิ้นส่วนที่ใส่อยู่เนี่ยก็จะอยู่นะฮะตั้งแต่ส่วนตัวจนถึงส่วนขาเลยนะยกเว้นส่วนหัวอย่างเดียว นะฮะ สกิลนี้นะครับในเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับในเรื่องของการเพิ่มเอฟเฟกต์นะฮะ อ่าคือง่ายๆคือได้ผลนะจาก Spirit Bird เนี่ยมากขึ้นนะเวลาเวลาเราเก็บ Spirit Bird นะฮะก็จะได้ค่ามากขึ้นนะฮะในเลเวลสองครับจะเป็นการป้องกันลมนะขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ได้ คล้ายๆกับการใส่สกิล Windproof นะฮะเลเวลสองนั่นเอง ในเลเวลสามนะครับก็จะทำให้นะ monster เนี่ยได้รับผลของพิษเนี่ยครับนานขึ้นนั่นเอง และเลเวลสี่ครับก็เป็นการป้องกันลมทั้งหมดเลยนะแม้กระทั่งลมสูงสุดนะฮะอย่างที่คุชาร่าดาร่าปล่อยมานะเป็นลมสีดำๆเป็นคลื่นลมอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เราก็จะไม่ได้รับผลนะฮะตัวของเราก็จะไม่พังงะล้ม แต่ถ้าเกิดเป็นลมที่เป็นพายุออกมานี่คือเราก็ยังปลิวอยู่นะ <laughs> นะอันนี้ก็จะมีถึงเลเวลสี่ด้วยกัน เหมือนเดิมครับคล้ายๆกับของคุชาร่าเลย ดูที่ว่าเพื่อนๆนะฮะเอาจะเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงนะแต่โดยส่วนตัวนะครับสกิลของน้องนะครับ Chameleos Blessing เองเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลอะไรมากในตอนนี้นะ นะอาจจะต้องเป็นในช่วงหลังๆหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องลองดูนะว่าเพื่อนๆน่ะมีแนวทางนั้นการเล่นหรืออะไรยังไงนะฮะเพราะว่าสกิลอื่นๆที่แถมมานะครับก็จะเป็นพวกสกิลอื่นๆนะพวก โจมตีพิษนะฮะมีตีไม่เด้งอะไรพวกเนี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะ และในสกิลต่อไปนะครับก็คือ Teostra Blessing นะฮะก็จะอยู่ในเซตไคเซอร์นั่นเอง เหมือนเดิมครับก็จะอยู่ในส่วนของลำตัวนะฮะจนถึงส่วนขานั่นเองนะ เป็นชุดของน้อง Teostra นะน้องเทโอนั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นสกิลที่เพิ่มนะฮะ การโจมตีของไฟแล้วก็ระเบิดนะในเลเวลหนึ่งนะก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองก็เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เลเวลสามเนี่ยจะเป็นการป้องกันพิษ นะฮะร้ายแรงนั่นเอง นะพิษร้ายแรงก็ที่ได้มาจากโอนาซุจินะฮะที่เป็นรูปสัญลักษณ์เหมือนกับไวรัสนะฮะหรือจะเป็นเอเปกแรเทียนนะฮะก็สามารถป้องกันได้นะครับ แล้วในเลเวลสี่นะครับก็จะเป็นการป้องกันการถูกขโมยฮะ ไม่ว่าจะเป็นโอนาซุจินะฮะขโมยของเรานะหรือจะเป็นน้องแมวฮะ <laughs> น้องแมวตัวดำๆตัวขาวๆนะที่อยู่ใน map นะบางทีเราโดนโจมตีนะบางทีมันฉกเอา อ่าตัวยาของเราไปนะหรือเจ้าคาเมริออสนะเวลามันเอาลิ้นฉกใช่ไหมฮะมันก็จะขโมยอ่าพวก Spirit Bird ของเราไปนะอันนี้ก็จะป้องกันได้นั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดเราลองสังเกตดูครับว่าสกิลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นสกิลที่เอาเป็นคานงัดกันนะ ของชุดของเทโอนะครับก็จะเอาชนะ เอาไปต่อสู้กับคาเมริออสได้ดีใช่ไหมคาเมริออสเนี่ยเอาไปต่อสู้กับคูชาร่าได้ดี และคูชาร่าเนี่ยครับก็เอามาโจมตีต่อสู้กับเทโอได้ดีอะไรประมาณนี้นะในตอน สองจุดศูนย์ เนี่ยสามชุดเนี่ยมันเป็นคานงัดกันนะเพราะฉะนั้นนะจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็เอามา mix เอามาผสมกันนะบางทีก็ใส่หัวหรือว่ามือนะของแต่ละตัวเนี่ยอาจจะดีกว่าอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าอย่างชุดของไคเซอร์เองเนี่ยก็ใครที่จะเล่นสายพวก Critical นะหรือจะเอา skill Master Touch นะฮะก็จะเอามานะ mix แล้วก็ประยุกต์กันได้ค่อนข้างง่ายกว่านั่นเองนะ จริงๆแล้วยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูครับว่ามีสกิลอันไหนที่ตัวเองชอบใช้นะหรือว่าจะ mix ชุดอย่างอื่นได้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดในเรื่องของตัวของ Teostra Blessing เนี่ยก็ หลักๆเลยนะในเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองนะครับที่ใช้กันบ่อยๆนะใครที่ใช้อาวุธพวกธาตุระเบิดหรือธาตุไฟนะฮะก็หามาใส่ถึงเลเวลสองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นไปอีกนะ อันนี้ก็ลองปรับใช้กันดูได้นะครับ และต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลที่เพิ่มเข้ามาใน patch เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับก็คือสกิล Storm Soul นั่นเองครับ Storm Soul นี้นะครับก็จะอยู่ในชุดเกราะนะครับของอิบุชิและนาวานะโดยที่มันมีเงื่อนไขในการปลดล็อกอยู่ครับ หากเพื่อนๆนะครับเคย craft ขึ้นมาแล้วนะฮะ
せいてはことをし損じる。
จะเป็นแบบนี้เลย จะมีสกิลหลักๆอยู่เพียงแค่สามสกิลเท่านั้นถูกต้องไหมครับ
構わんからゆっくり考えよ。
ซึ่งนะฮะชุดเกราะนี้จะต้องถูกปลดนะฮะโดยที่เราจะต้องมีวัตถุดิบนะฮะที่เอามาอัปเกรดได้นะฮะอย่างยกตัวอย่างนะครับอย่างอิบุชิตัวนี้ นะยังไม่เคยอัปเกรดมาก่อน หากผมมาทำเป็นการอัปเกรดขึ้นมาครับ อ่าอย่างนี้นะ
任せておけ。
ปึ๊บ อ่า พออัปเกรดถึงขั้นสูงสุดแล้วนะครับมันจะสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้อีกครับ เราจะต้องใช้นะส่วนที่ได้มาจาก All Mother ครับในการอัปเกรด อ่าสมมุติว่าผมอัปเกรดนี้ขึ้นมานะเป็นเลเวลเก้าครับ
さて、やるか。
ปึ๊บ เห็นไหมครับ Storm Soul นะครับจะโผล่ออกมาแล้วครับ อ่านี่แบบนี้เลยซึ่งตัวนี้ยังไม่มีอันนี้ยังไม่เคยอัปเกรดมาก่อนนะ Storm Soul ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วแล้วเราก็สามารถอัพขึ้นมาได้อีกขั้นหนึ่งฮะ ซึ่งพอเราอัพขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ชุดเกราะเนี่ยก็จะป้องกันสูงมากๆเลยนะชุดเกราะของซีรีส์ของอิบุชิแล้วก็นาวานะครับเป็นชุดเกราะที่มี
承知した。
การป้องกันที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ เพราะเกิดเราอัพเต็มนะ นะแล้วก็จะมีสกิลที่ชื่อว่า Storm Soul เข้ามา Storm Soul นะครับมันจะมีทั้งหมดนะฮะห้าเลเวลด้วยกัน ซึ่งนะครับบังคับเลยนะว่าถ้าเกิดเราต้องการใช้ Storm Soul ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับเราจะต้องใส่ให้ครบทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งเราสามารถ mix กันได้ครับจะเป็นอของนาวาสองชิ้นของอิบุชิสามชิ้นอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือนาวาสี่ชิ้นอิบุชิชิ้นเดียวก็ได้เพราะว่าเป็นสกิลเดียวกัน นะ Storm Soul นะครับในเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มการโจมตีธาตุไฟฟ้าและก็ธาตุมังกร ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลสองครับก็จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะไฟฟ้าและมังกร เลเวลสามเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเลเวลสี่นะครับก็จะเป็นการเพิ่มสกิลนะฮะแต้มสกิลอีกหนึ่งนั่นเองครับซึ่งนะฮะเป็นแต้มที่อยู่ในชุดเกราะเท่านั้นนะ แต้มที่อยู่ในตัวของอ่าเครื่องประดับเนี่ยจะไม่ถูกเพิ่มเติมนะครับจะเพิ่มเพียงแค่ชุดเกราะเท่านั้น และในเลเวลห้านะครับถ้าเกิดเราใส่ครบเลยทั้งเซตเลยนะก็จะเป็นบวกเข้าไปอีกหนึ่ง ก็คือนะฮะบวกแต้มสกิลทั้งหมดสองนั่นเอง นะยกตัวอย่างครับอย่างเช่นเราใส่ ชุดเกราะนะฮะเดี๋ยวผมเลื่อนไปดูปึ๊บปึ๊บของอิบุชิทั้งหมด อันนี้มันคือขึ้นมาเพียงแค่เลเวลสี่เองนะ เพราะว่าอันนี้ผมยังใส่ไม่ครบนะ เพราะว่า อี บูชิ อีกอันหนึ่งยังไม่ได้อัปเกรดนั่นเองไง
砂糖丹だぞ。
เห็นไหมฮะ Storm เนี่ยก็จะกลายเป็นเลเวลสี่ ใช่ไหมฮะ และสกิลอื่นๆนะครับ นี่อย่างโฟกัสเนี่ยมันมีแค่เลเวลหนึ่งเอง นะ แต่มันได้สกิลของ Storm Soul เลเวลสี่ครับ มันทำให้โฟกัสเนี่ยขึ้นมาเป็นเลเวลสองเห็นไหมฮะ ทุกอย่างจะกลายเป็นเลเวลสองหมดเลย เพราะว่าจริงๆแล้วพื้นฐานของสกิลที่มีอยู่ครับ มันคือเลเวลหนึ่งทั้งนั้นเลย นะ แต่สกิลที่มาจากเครื่องประดับอย่างนี้เห็นไหมฮะ ไม่เพิ่มให้นะครับ ไม่เพิ่มให้นะ นะ อย่างอันนี้ อันนี้มันเต็มอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสมมติมันเพิ่มมันต้องเพิ่มให้ไง อันนี้ไม่มีฮะ เครื่องประดับจะไม่ได้รับผลของ Storm Soul นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยน
ゆっくりしていけ。
นะฮะ อ่า ชิ้นนี้ใช่ไหมยังไม่ได้อัพ อ่ะ โอเค อ่า เป็นเลเวล เป็นเลเวลห้าแล้วนะฮะ
軍の用事ならここ に来い。
ตอนนี้นะครับ Storm Soul เป็นเลเวลห้าแล้ว เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันจะกลายเป็นเลเวลสามหมดเลยเห็นไหมฮะ จากตอนแรกเป็นแค่เลเวลสองเท่านั้น อย่าง Constitution นะฮะ ตอนแรกเป็นเลเวลสองเนี่ย ก็จะกลายเป็นเลเวลสามละนะ ซึ่งนะครับ มันก็สามารถเอามา mix กันได้ นะ บางทีเราอาจจะ ใส่
おう、
ชุดของ
調子はどうだ？
นะนาวา แล้วก็อิบุชิสลับกันไป นะ เพราะว่ามันมีสกิลที่หลากหลาย เห็นไหมฮะ เราต้องการอย่างเช่น อ่า offensive guard อย่างนี้ใช่ไหมฮะ อ่า เราต้องการสกิลการ์ดเข้ามานะฮะ อ่า artillery อย่างนี้นะ อ่า guard up ขึ้นมา อย่างนี้ก็ใช้แบบพวกสายโล่สายหอกปืนอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะ มันก็จะสกิลที่เราต้องการมา
またな。
ปึ๊บปึ๊บ เป็นประมาณนี้นะ เพิ่ม guard up เข้ามานะ offensive guard ก็เป็นเลเวลสามนะ artillery level สาม อะไรอย่างนี้ Pathbreaker อ่า ซึ่งตัวนี้ครับ มันก็จะมีตัวแปรอยู่ที่สล็อตของอาวุธว่ามันมีสล็อต มากขึ้นหรือเปล่า พอมันมีสล็อตอื่นด้วยเราก็ใส่สกิลที่มันขาดหายไปเพิ่ม แล้วก็ตัวแปรอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของสร้อยนะ หากจะต้องการใช้เซตนี้ครับ เราจะต้องมีสร้อยที่มันตอบโจทย์ด้วยนะ ซึ่งผมมองว่าจริงๆเซตนี้อาจจะเหมาะกับพวก gunlance นะฮะ หรือใครที่เล่นพวก Charge Blade นะฮะ ก็ใช้งานเซตนี้ได้เหมือนกันนะ
ん？なんだ？
หรืออาวุธอื่นๆที่มันสามารถใช้สกิลโฟกัสได้หรืออะไรพวกนี้ครับ ก็อาจจะเอามาใช้กับสกิล Storm Soul ได้เหมือนกัน นะ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะ ลองไปปรับใช้กันดูครับ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลย นะฮะ แต่ก็อย่าลืมนะว่าจะต้องอัปเกรดนะครับ ให้มันถึงขั้นที่สูงที่สุดก่อนนะครับ มันถึงจะมีสกิลที่ชื่อว่า Storm Soul โผล่เข้ามานั่นเอง นะครับ และสกิลสุดท้ายนะครับ ก็คือ Carving Master ครับ เป็นสกิลที่ได้มาจากอุปกรณ์สวมใส่ส่วนหัวนะฮะ Feather of Mastery เท่านั้นครับ สกิลนี้นะครับก็จะเป็นสกิลออกเป็นแนวสายฟาร์มหน่อยนะนะ เพราะว่าความสามารถเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยครับแร่ชิ้นส่วนได้เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง นะ จากแร่สามก็ได้สี่ ไปตี Elder Dragon นะฮะ แร่สี่ก็ได้ห้าครั้ง อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งนี่ก็เหมาะมากๆนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะฟาร์มของเพิ่มนะ อยากได้ของมากขึ้นนะ ซึ่งนะครับหากเรา join quest นะกลางคัน นะ อย่างเช่นมันเลยเวลาไปเราจอยไปหลังจากห้านาทีนะ จอยสิบนาที หรือเข้าไป monster ตายเลยอะไรประมาณนี้ครับ สกิลนี้มันจะไม่ได้ผลนะฮะ มันก็จะแร่ได้ปกติเท่าเดิมนะฮะ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นะฮะ และอีกอย่างครับ ข้อเสียของเขาเลยก็คือมันใช้ส่วนหัวไปเลยนะหนึ่งส่วน นะฮะ ทำให้บางทีสกิลที่อยู่ในสายโจมตีของเราเนี่ยมันหายไปนะ บางทีเราอาจจะเล่นยากขึ้นนะ ต่อสู้กับ monster ยากขึ้น อันนี้ก็ต้องลองดูครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีปาร์ตี้อยู่แล้วนะ มีเพื่อนๆไปด้วยนะฮะ มีอีกสามคนช่วยทำ damage อันนี้ก็อาจจะใช้ได้สบายๆหน่อยนะ เพราะว่าเราอาจจะโอเคช่วยทำ damage ได้ในประมาณนึงนะฮะ เล่นไม่ยากเกินไปเพราะว่ามีหลายๆคนช่วยกันอยู่ อันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์นะฮะ อันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องลองไปปรับใช้กันดู และนะฮะ หากใครที่ต้องการตัว Feather of Mastery นะครับ ตัวนี้นะครับจะหาได้จากการเคลียร์ Quest Arena ทั้งหมดนั่นเองครับ ซึ่ง Quest Arena นี้นะครับก็สามารถเข้ามาคุยกับ Master Utsushi ได้นะฮะ อยู่ใน Hub นะครับ Gathering Hub นะ ตัวนี้ครับพอเราคุยเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมี Arena Quest ให้เราเลือกนะครับ และก็จะมีทั้งหมด หก Arena ด้วยกัน นะฮะ สิ่งที่จำเป็นเลยครับก็คือต้องเคลียร์ทั้งหมดโดยที่ต้องใช้อาวุธทุกชนิดเลยนะ ไม่ใช่ว่าใช้อาวุธแค่ชนิดเดียวนะฮะให้มันติ๊กถูกอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องเคลียร์ด้วยอาวุธทุกชนิดครับ แต่นะฮะไม่ว่าจะเป็น rank ไหนก็ได้ครับ rank A rank B rank S นะครับได้ทั้งหมดเลย นะฮะก็พอเราเคลียร์ได้ทั้งหมดปุ๊บเนี่ย Master Utsushi ครับเขาก็จะนะเอาไอเทมให้กับเราเลยนะเขาก็จะมีทักขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมอบตัว Feather of Mastery ให้เรา นะฮะเราก็จะได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มานั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือสกิลทั้งหมดนะครับที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ และ สามจุดศูนย์ นั่นเอง ก็คิดว่าหลังจากนี้นะฮะก็ถ้ามีอัปเดตใหญ่เข้ามานะครับหรือจะมี G Rank Master Rank เข้ามาเนี่ยก็คงจะมีสกิลอื่นๆนะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะเพราะว่าความสนุกของเกมนี้นะครับคือการที่เราผสมผสานสกิลนะให้เหมาะกับสไตล์ของเราเองนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเอาตัวรอดนะต่อสู้กับ monster ได้ง่ายขึ้น นะครับเพราะบางท่านเองเนี่ยก็ไปเอา reference มานะจากคนที่ทำ speed run หรือ time attack นะบางทีเอามาแล้วมันเล่นไม่เข้ามือกับเรา ก็อยากจะให้ลองมา adapt ดูนะมาปรับนะลด attack ลงนะเพิ่มเอาการเอาตัวรอดให้มากขึ้นนะหรือกันสถานะอะไรให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะ อันนี้ก็นะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยพอเรารู้จักสกิลมากขึ้นนะฮะเรา mix ชุดได้หลากหลายมากขึ้น ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับการเล่นนะเกมนี้ได้มากขึ้นนั่นเองนะ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะไม่มากก็น้อยเลย และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้มีความสุขกับการล่านะครับ สวัสดีครับ